นี่นะครับโอ้โหวันนี้มี ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่
ระเบิดเมือง ไม่ใช่ยูทูบเบอร์อะ
ไม่ใช่ครับ
นักชงกาแฟที่ตอนนี้กำลังมีชื่อเสียงอยู่ในเบียร์สดไดอารี่นะครับ
ครับผม
ก็เป็นน้องวันของเรานี่เองพอดีมาจากยะลานี่ครับพอดี import มาให้ชงกาแฟให้ผมกินไงครับ วันนี้แนะนำตัวไหนครับน้องวันครับ
อันนี้ครับเป็นเมล็ดอาราบิก้าที่ปลูกทางใต้ มันปลูกที่เบตงนะครับ
ปกติอาราบิก้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาจะปลูกกันภาคเหนือกันแต่นี้คือเอาอาราบิก้าไปปลูกทางภาคใต้ปลูกที่เบตงเลย
ใช่ครับ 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 แล้วก็เป็นผลผลิตปีแรกที่เราสามารถได้กิน อาราบิก้าของภาคใต้
มันก็มีความพิเศษว่าแบบ มันเหมือนแบบเสื้อรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยนะแบบของรุ่นแรกอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจริงๆมันเรื่องรสชาติอะไรเงี้ยมันดีกว่าไหมหรือว่ามันควรจะ หลายๆรุ่นแล้วให้เสถียรแล้วหรือว่ารุ่นแรกมันก็มีเอกลักษณ์ของมันมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไง
รุ่นแรกสารอาหารมันจะยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าด้วยลำต้นของมันอ่ะมันยังไม่ ไม่ได้เติบโตมาก มันก็อาจจะมีความ ไม่สมบูรณ์บางอย่างแต่ว่าก็อาจจะมีข้อดี เราลองดื่มของปีนี้แล้วก็ปีหน้าเราลองมา test ว่ามันจะคล้ายๆกันไหมอะไรเงี้ยฮะนั่นคือ
แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องแบบความหายากเนี่ยอันนี้มันจะหายากเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกไง
รุ่นแรก
คือถ้าไปสวนอื่นๆหรือจะไป กาแฟจากในป่าเนี่ยมันไม่ใช่รุ่นแรกไงมันรุ่นโตๆกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ และ อันนี้คือ handmade ทั้งกระบวนการเลยครับ
อ่า
ตั้งแต่การเก็บ process และก็การคั่ว ใช้มือกระบวนการทำมือหมดเลยครับไม่ได้ใช้เครื่องเลยนะครับ
อ่า แล้วอันนี้คือไอ hand เนี่ย
hand roast
hand roast เนี่ยคือวันเองหรือว่าของชาวบ้าน
ผมคั่วเองครับคั่วกระทะ
แล้วเด็ดอ่ะเด็ด
เด็ดแต่ว่าเกษตรกรเขา
ใครเด็ด เด็ดมา
ทำมือ
แล้วไอตอน process พวกล้างพวกอะไรเงี้ยใครทำ
เกษตรกรทำ
อ่า
บีบด้วยมือทุกอย่างครับไม่ได้ใช้เครื่องเลยปกติเราจะเห็นถ้าเยอะๆอ่ะ
อ่า
เขาจะทำเป็นแล้วก็เครื่องสีเชอรี่เนาะ แล้วก็เอามาทำนั่นก็ใช้เครื่องแต่ว่าเนี้ยความพยายามของเจ้าของร้านโดยไม่ได้ไอ้เจ้าของฟาร์มอ่ะยังไม่ได้เตรียมตัวเขาก็เลยใช้มือ
อ่า
ในการในการทำ process
แล้ววันก็เลยมาคั่วเพื่อให้ได้รสชาติที่เราต้องการอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสไตล์แบบ อ่อนเข้มกลางอะไรยังไงครับ
อันนี้เป็นคั่วอ่อน อยากให้ลองมันจะมี taste note แบบเปรี้ยวๆ เหมือนผลไม้สุก เช่นพวก มะม่วงสุกอะไรเงี้ยครับมะม่วง
อ่า
สุกจัดมะม่วงที่มันเปรี้ยวๆหน่อย
คือกินกาแฟแต่ พอดื่มเข้าไปเหมือนกินมะม่วง
จินตนา ใช่
โอเคครับจัดมาเลยครับน้อง
จินตนาการดู
โอเคโอเคครับ
ครับผมลองดูครับผม
วิธีการชงของน้องวันนะครับวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ไม่เหมือนใครนะครับเป็นการลอกจากเปลือกใส่ถุงมานะครับ นี่ เขาบอกจริงๆนี่ถ้าตามหลักคนชอบชงกาแฟเนี่ยพอเปิดเนี่ยเขาจะ เอาจมูกลงไปดมก่อนนี่อันนี้คือเมล็ดหน้าตาของมัน ครับผมต่อครับ
ลองดมดู อืมมีโทนแบบพี่ลองดมไหม
อ่า
มันจะมีโทนแบบ พี่ลองจินตนาการดูก่อนมันจะเป็นไง
มันก็มีความถั่วๆมีความหอมเบอร์รี่เปรี้ยวๆนิด
แบบคาราเมลหน่อยๆ
ๆอ่า
สัก27นะพี่
27ใช่ไหมครับ
ถ้าคั่วอ่อนมันจะหนักกว่าประมาณ2
ปกติ
กรัม
อ่าฮะหมายถึงเมล็ดมันหนักกว่า
ใช่ครับเพราะว่าไอตัวน้ำในตัวเมล็ดกาแฟมันยังอยู่
อ่า อ่าครับ
ถ้าเราคั่วเข้มมันจะเบาเบาขึ้น อ่าได้ละ
โอเคครับ
จะบด
แล้วก็บดอันนี้เครื่องบดครับใส่ไปในนี้ได้ครับ หรือคุณจะ hand roaster คุณจะหมุนเอง
บนมือนะฮะ มันจะได้ทั้งกระบวนการ
อ๋อเหรอโอเคได้แต่เครื่องเราก็ใช้ไฟฟ้านะเราก็ไม่ได้ต้มมือนะ
ไม่เป็นไรครับพี่ วัวบางทาง
<laughs>
อ่า
อ่าใส่ไปเครื่องนี้บดยากให้ด้วย นี่นะครับ คนชงกาแฟก็ดูจากกล้ามเนื้อก็จะรู้นะครับ ความเก่งมือของเขาในการบด พวก hand roaster ก็จะมีกล้ามเนื้อที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ไปไหนมาก่อนครับก่อนมาหาพี่นะครับจากยะลาเนี่ย
อ่าผมอยู่จันทบุรีครับพี่ไปช่วยพี่สาวทำทุเรียนเพื่อหาตังค์ไปทำร้านต่อ
อ่า อ๋อ ไม่ใช่แบบว่า ทำกาแฟอย่างเดียวทำทุเรียนก็ทำแต่เป้าหมายเราก็ยังอยู่ก็คือเพื่อไปเปิดร้าน
ทำครับเพื่อ ใช่ครับ
อ่า
ไปอุดหนุนได้ครับที่จันทบุรีครับ
อุดหนุนกาแฟหรือว่าอุดหนุนทุเรียน
อุดหนุนกาแฟพอดีตอนนี้ก็เปิดอยู่
อ่า
ริมข้างทางเปิดแบบสตรีท ครับผม
อ่า แล้วมีคิดที่จะทำกาแฟกับทุเรียนมาผสมกันอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
เคยคิดกับพี่อยากทำเป็นลาเต้ทุเรียนเอ๊ะเรียกอะไรอะมัคคิอาโต้มันมีกลิ่นทุเรียนอะไรเงี้ย
อ่า แล้วเคยทำปะเคยลองชิมยัง
เคยลองเช็คแต่มันมีรสชาติแปลกๆพี่
<laughs>
แต่มันนุ่ม
อ่า
มันนุ่มมันนุ่มดี
เป็นไงล่ะเจอเครื่องหมุนของพี่ นู่นน่ะบ่าย 3ยังไม่ได้กินเลย ครับ รูปร่างหน้าตาตอนบดมาก็เป็นอย่างนี้ ขอดมตอนบดนะครับ
แต่แบบกลิ่นมัน ถั่วแต่ว่ามีปนคาราเมลหวาน
อ่ามีความคาราเมลหวานๆเลยที่กลิ่นความหวานของมัน
ๆอ่ะเพื่อนลองดมดู
อืมโอเค perfect ใช่ perfect ใช่
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ต้องลองดู
ก็มันกาแฟอะคั่วมันจะเป็นมะม่วงได้ไงมันก็เป็นกาแฟอยู่นี่แหละ
อ่า
อ่า ไอ้นี้จะเป็นขนาด4ครับนะครับปกติมันจะมีนี่ ไอ้ตรงตวงของมันอยู่อย่างนี้นะพี่วัน
อ๋อ
หรือพี่วันอันนี้คาดคะเนของพี่วันเองว่าประมาณนี้น่าจะดี พี่วันบอกกูซวยแล้ว
ไม่เคยใช้ตัวนี้
อ่า
แต่ว่าลองดูนะพี่
ได้ครับ
เราจะสำเร็จในครั้งแรกไม่ได้
คืออะไรนะขอเทคนิคอีกทีเนี่ยมันกำลังจะเดือดแล้วแต่วันบอกว่าวันมีเทคนิคของวันก็คือ
ไม่ให้มันพุ่งเพราะว่ามันจะมีความ burn ไหม้ของไอตัวกาแฟอยู่ที่มันเป็นด้านล่างอ่ะ
อ่า
แล้วก็
คือวันใจอย่างนี้เลยยกก่อนที่มันจะ
ใช่ครับ
ไม่ชอบให้มันดีดแบบฟุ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 บอย่างนี้ไม่ชอบ
ใช่ใช่เพราะมันจะทำให้กาแฟมีความ burn ไหม้
อ่าแต่ถ้าใคร
บางคนอาจจะชอบแต่ว่าส่วนตัวไม่ชอบ
อ่า อ่า
อยากให้มันมีรสชาติ ที่มันของตัวมันเองอะไรเงี้ยฮะ
โอ้มันมีเทคนิคของมันนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ เนี่ยพอมีควันแล้วมันสวยนะ ฝนตกเย็นๆอย่างนี้นั่งที่ขนำ
เนี่ยมันก็ยังออกอยู่นะแต่ว่าเราจะไม่เอาเพราะว่ามันยัง
ครับ
burn
อ่ามัน
มันจะ burn ทำให้กาแฟมีกลิ่นแบบฝาดๆอะไรเงี้ยฮะ
บางคนอาจเขาอาจจะไม่ชอบไฟฝาด
ใช่
โอเคครับไป แล้วพี่วันหาอะไรครับเติมให้มันเป็นเมกาโน่
ใช่
อ่า เดี๋ยวขอลองกินแบบเอพิโซดนิดนึง
มาดูกัน ไม่ดีก็บอกว่าดีนะพี่นะ
แต่ของเติมขอเติมแบบอเมริกาโน่หนะครับ กินเพลินๆง่ายๆยาวๆดึงกันเพลินๆมันมีหลักการของวันไหมอเมริกาโน่ของวันคือกาแฟ กี่ส่วนน้ำกี่ส่วน
1 ต่อ 2ถ้าแบบกาแฟหนึ่งช็อตก็จะเติมน้ำไปอีกประมาณสัก2 ออน
ก็คืออีกหนึ่งช็อต
ครับเอ้ย
1 ต่อ 1
อีกสอง ก็เป็น
1 ต่อ 2
ครับ1 ต่อ 2
โอเคครับ ไป
ผมว่ารสชาตินี้น่าจะดีพี่ลองชิมอันนี้
นั่งน้ำกันเดี๋ยว มันต่างกันเพราะอันนี้เป็นน้ำแรก
น้ำแรก อันนี้มันจะออกฝาดๆไหม
นี่มันจะมีความแบบ
เปรี้ยว
มีความเปรี้ยวมีความเบอร์รี่มีความ อย่างที่แกบอกมันมีความมะม่วงนิดๆอยู่อะลองกินกับถ้วยสุดท้ายที่มันจะมีความ burn ๆไม่ไหม้นะ อันนี้จะชัดกว่า นะครับอย่างที่วันบอกไอ้แก้วแรกมันก็จะมีความ character ที่ชัดกว่านะครับ เฮ้ยคุณนี่มีความรู้นี่หว่าเนี่ย เฮ้ยคุณนี่ของจริงนี่หว่า
ลองผิดลองถูกมา ลองผิดลองถูกมาแบบสักพักอ่ะ2-3 ปี2 ปีแล้วพี่
ลองผิดลองถูกกันนะ
ครับ เราก็ชิมอยู่ทุกวันแบบเอ๊ะทำไมไม่เหมือนเดิมอ๋อเราก็จับจุดได้ว่าเออมันเป็นตรงนี้ตรงนี้
อ่า
เราก็พอจะบอก ต่อได้อย่างเงี้ยฮะ
อ่า
เป็นเทคนิค
เฮ้ยคุณต้องมาทำให้คนกรุงเทพกินบ้างนะเนี่ย
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวมีโอกาสจะมา
นี่คุณมีความพิเศษอะไรบางอย่างนะครับ
ไป เดี๋ยวไปดีตรงนู้น
ไป นี่นะครับวันนี้ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยครับที่ฟาร์มเรา
อะไรครับเนี่ย
เป็นไงบ้างครับกาแฟจากเบตงครับเป็น ครั้งแรกในการเด็ดเมล็ดครับคุณลองชิมครับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ดีครับผม
อันนี้คนเบตงหมดเลยนะฮะ
เฮ้ยโอ้โหถึงว่าอวยกันใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยคนเบตงนี่อ่ะอวยเลยโอ้ยดีครับโอ้โห
ดีครับ อร่อยครับ สั่งได้ครับ
นี่ครับอันนี้หัวน้ำแรกเลยนี่น้ำแรกเลย กินง่ายนะครับเพลิน
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยอร่อยกินง่ายปกติผมไม่กิน กาแฟเพราะว่าไม่ชอบความขมไม่ชอบอะไรแต่เนี้ยมีความแบบ กินง่ายลื่น มีความไม่ขม เรียกว่าแทบจะไม่ขมเลย
ออกเปรี้ยวนิด
มาแล้วครับ อันนี้จัด กัมพูชามันเบอรี่มา เมื่อกี้คุณ welcome drink เป็นอาราบิก้าปัตตานีไปแล้ว
เบตง
เบตง
เออโอ้โห
วันนี้ผมก็เลยมา welcome drink กัมพูชาให้กับพวกคุณมากนะครับ อันนี้ก็คือมี how to เล็กๆในการกินนะครับอันนี้คือตัวกัมพูชารสชาติก็จะเปรี้ยวอมหวาน กินคู่กับโซดาเพิ่มความสดใสซาบซ่ากับมันตามสูตรที่ร้านของเราก็คือใส่2อย่างนี้ในปริมาณเท่าๆกันจะได้กัมพูชารสชาติเปรี้ยวอมหวานซ่าสดชื่นแต่คนไทยติดความกลมกล่อมติดหวานนี่เราก็เลยดีไซน์ให้เอาช้อนไม้ แตะที่น้ำผึ้ง แล้วอมไว้ที่ปลายลิ้นเหมือนเคลือบลิ้นไว้แล้วก็ตามด้วยตัวกัมพูชา มันก็จะได้หวานอมเปรี้ยวจากเปรี้ยวอมหวานสองรสที่หนึ่งเดียวกับสโลแกนของมันมีอยู่ว่า จิบแรกแปลกใจ จิบต่อไป เฮ้ยได้ว่ะ ลองดูครับ เอาเลยครับมิกเลยครับ
ดินคู่กันเลยไหมพี่
พร้อมกันเลยคู่กันเลย
นี่คือน้ำผึ้ง
ยกแล้ว ใช่ครับน้ำผึ้งป่าครับ นี่ครับ คุณวันแห่งกาแฟนะครับกำลังจะลองกินกัมพูชาเคยกินกัมพูชามาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
โอ้โหแก้วแรกของชีวิตเหมือนกับอาราบิก้าต้นนั้นที่เป็นแบบน้ำแรกไงยกสูงๆหน่อยสูงๆหน่อย หมดไปเลยหมดไปเลยตั้งใจมือแล้วเพื่อมันแบบ
ล้น
มา แล้วก็ลองจิบแรกก่อนว่า ความแปลกใจมันเป็นยังไงกับกัมพูชา
อร่อยพี่
ฮะ
อร่อย
โอ้มึงโคตรน่าโคตร รสชาติมันเป็นไง
พูดความจริง
ก่อนที่คำว่าอร่อยเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง
เออ
อธิบายรสชาติก่อน
อีกทีหนึ่ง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 
ให้ ทีนึงจะได้นึกออก
เออ
โอ้โหเป็นแค่จิบแรกก็งงนะไม่รู้จะอธิบายยังไงคิดดู
งง แต่เมื่อวานเขาเดาถูกนะพี่เมื่อวาน
ผมเคยมีประสบการณ์รสชาตินี้ก็เลยแบบไม่แปลกอ่ะลองดู
อ่า อ่า
Cheers มันจะออกเหมือนดองกลิ่นดองอะไรสักอย่างเนี่ยพี่
อ่า ให้ตาลองกินให้ตาลองกิน
เพื่อนไป
มันเปรี้ยวๆเหมือนกลิ่นดองอะไรสักอย่าง
อ่า จิบแรกมันก็จะแปลกใจนิดๆใช่ไหมครับ จิบต่อไปลองเอาช้อนแตะที่น้ำผึ้ง แล้วอมไว้ เคลือบลิ้นไว้ แล้วก็ตามด้วยตัวกัมพูชา มันก็จะจากเปรี้ยวอมหวานเป็นหวานอมเปรี้ยวอย่างนี้ เปลี่ยนโทน
อืม อันนี้ได้พี่
ฮะได้อะ
อร่อย
หน้ามึงเหมือนโกหกอะ
จริง
หน้ามึงเหมือนเล่นแบบโฆษณา
ไม่อันนี้พูดจริงเลยจากใจเลยแบบ ได้ชอบชอบมาก
มันเลยเป็นสโลแกนจิบต่อไปเฮ้ยได้ว่ะไงเพราะว่าตอนที่พี่กินครั้งแรกพี่ก็แบบน้ำอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยลองมากินกับน้ำผึ้งก็ได้อีก
ได้พี่
feel นะลองกินกับน้ำผึ้ง
ต้องมี
เอาน้ำผึ้ง
หมวก
จิบไอ้นี่ก่อนดิน้ำผึ้งก่อนดิน้ำ
เพื่อ
น้ำผึ้ง
ผึ้งก่อน
เอาน้ำผึ้งก่อน
น้ำผึ้ง เกลือก
น้ำผึ้งเคลือบลิ้นไว้
อะไรวะน้ำอะไรวะนึกไม่ออก
อืมอร่อย
ยัง
ยัง
แล้วก็ตามด้วยตัวกัมพูชาไปเคลือบไปเสร็จ
เดี๋ยวผมลองเดาว่าเป็นน้ำอะไรนะ
มันก็จะเปลี่ยนโทนมันจะเปลี่ยนโทน
มึงเล่นอีกแล้วกูเล่นแล้วเมื่อกี้
อร่อย
เนี่ยให้ตาลองให้ตาลอง
ฮะ
<laughs> เคลือบน้ำผึ้งก่อนเคลือบน้ำผึ้งก่อน
กูว่า โควิดเนี่ย
แล้วก็ตามไป
แต่ว่าได้
ชอบมากเลย
ตาม concept พี่ไงอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่ถ้าถามว่าแปลกเนี่ย
แต่ผมเคยมีประสบการณ์ตอนจิบอันนี้ครั้งแรก
เหมือนกับอะไร
กระเจี๊ยบไหมฮะ
อันนี้ไม่ใช่แต่มีความใกล้เคียงใช่ไหมอันนี้เป็นมันเบอรี่มันเบอรี่ลูกหม่อนนะลูกหม่อน
อ๋อมอลเบอรี่
อ๋อ
มันเบอรี่
จริงๆของ ฟาร์มพี่มันก็จะมีแบบ7รสเลย มีมันเบอรี่มังคุดสละลิ้นจี่น้ำผึ้งบลูเบอรี่แล้วก็ทับทิม มีหลายรส
อันนี้คือพี่หมักรวมกันเลยไหมฮะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันจะมีแยกรสเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อกัมพูชา
อันนี้เป็น
เป็นรส
เฮ้ยคุณมาลองดิคุณนี้ได้แปลกใจไงนี่คนนี้คุณคนนี้เขาชอบกินน้ำนะครับ
เอ้ยคุณกอง อ่า ดูใส่กางเกงก่อนครับ
เพื่อนชงกับ อันนี้เพิ่งไปขี้มานะครับ
พร้อมที่จะ ชิม
เดี๋ยวพอกินเสร็จนี้ได้ไปอีกรอบนึงแน่
กัมพูชา ของพี่เจมส์
เอาเลย อ่ะจิบอันนี้ก่อน
จิบแรกก่อนจิบแรกก่อน
อ่ะอันนี้ก่อน
หน้าตาจะได้แปลกใจนิดนึง
หากินอย่างเดียวจะบอกรสชาติไม่ได้
แรกอะไรครับเนี่ย มอลเบอรี่
ถึงกับงง แล้วลองจิบสองจิบสองเอาน้ำผึ้งเคลือบลิ้นไว้ เยอะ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 กว่านี้อีกนิดนึงอีกนิด
อ่า
เคลือบไว้
ต่อไม่
แล้วตามด้วย
อย่าเกรงอย่าเกรง
รสชาตินี่อร่อยกว่า
นะ แต่เราต้องให้คนได้ลองแบบ ถ้าสมมุติว่าสายแข็งแล้วอะเหมือนเวลาคนกินกาแฟ ถ้ากินไปเรื่อยเขาจะกินเริ่มกาแฟไม่ใส่อะไรละเขาจะกินกาแฟแบบเพียวๆแล้วเหมือนกันอะถ้าคนเคยกินกัมพูชามาก่อนอะเขาจะไม่ค่อยชอบใส่น้ำผึ้งแล้วเขาจะชอบแบบ ซึมซับรสชาติของมันจริงๆว่าอันนี้มัลเบอรี่กัมพูชานะอันนี้ สละกัมพูชาอันนี้น้ำผึ้งกัมพูชาอันนี้มังคุดกัมพูชาอย่างเงี้ย
กัมพูชามันคืออะไรพี่
มันเป็นชาหมัก
อ่า
แล้วก็ไปผสมผลไม้
ลองเลย ใช่ใช่
ชาหมัก
มันก็ มันเหมือนแบบการทำ รู้จักน้ำส้มสายชูไวน์อะไรอย่างงี้ป่ะ
วาย
ครับครับ
apple cider รู้จัก apple cider น้ำส้มสายชูผลไม้ อันนี้มันเหมือน process ของมันกัมพูชา พอเราไปหมักเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1-3 เดือนอยู่ที่ว่าคนชอบกินเปรี้ยว เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแต่พอเลย3 เดือน6 เดือนเนี่ยมันจะเริ่มเป็นน้ำส้มสายชูละ
อ๋อ
พอเลย3 เดือน6 เดือนเนี่ยจะเริ่มเป็นแบบไวน์แล้วมีแอลกอฮอล์มากขึ้นแล้ว เหมือนพวกที่เขาแบบดองเหล้าบ๊วยอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนกันแต่อันนี้มันยังไม่เป็นแบบ ยังไม่เป็นแอลกอฮอล์มันยังมีแบบ
อยู่ในช่วง3 เดือนแรกของมันใช่ไหม
มันจะ เขามันจะมีแบบพวกโปรไบโอติกอะไรเงี้ยช่วย
อันนี้พี่ทำเองไหมหรือว่า
ไม่ทำเองครับ ที่นี่ไม่มีอะไรทำเองเลยครับ นอกจากทำให้กินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของพี่ที่ชุมพร เขามีผลไม้เยอะใช่ป่ะ แล้วผลไม้เขาในสวนเขาเหลือเงี้ยเขาก็เลยเอามาหมักเพราะมันจะอยู่ได้นานมากขึ้น
แล้วพี่ไปเจอที่ไหน
พอ ก็เขาก็ไปเรียนเกษตรด้วยกันเงี้ย
อ๋อ
ก็จะไปเจอเพื่อนที่เรียนเกษตรลงคอร์สด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วว่าพี่ชิมแล้ว
ก็จะไปเจอเขาเขาบอกว่าเนี่ยหมักกัมพูชามาพอดีอย่างเงี้ยก็ไปกิน ก็แบบแปลกดีว่ะเห็นพี่ก็บอกมีประโยชน์แต่พอไป search Google ก็เจอว่ามันมีประโยชน์ฝรั่งกินมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย
ประโยชน์
ชอบที่มันแปลกเพราะพี่ชอบของแปลก
ประโยชน์มันคืออะไร
มันจะช่วยเรื่องสร้างภูมิคุ้มกันระบบขับถ่ายช่วยย่อยช่วยขับสารพิษในตับช่วยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เหมือนพวกโยเกิร์ตอ่ะ อะไรประมาณแต่พี่ไม่อยากอธิบายเนี่ยมันจะเหมือนแบบอวยกันไปลองไป search Google เองดีกว่า
พี่อวยมาแล้วนะเมื่อกี้
อะไร เพราะแกถามไงเดี๋ยวไม่ตอบน้องก็โดนด่าไง รับรองว่า ขี่ตั้งแต่กรุงเทพยันยะลา เฮ้ย
อร่อย
ไอ้เฮ้ยแวะปั๊มหน่อยดิ แล้วนี่ welcome drink ก่อนที่จะไปหาพี่เบียร์ที่บ้านเขานะครับ ก็กินอันนี้ไปก่อน แล้วพี่ก็เอากัมพูชามา top ด้วยกาแฟ ถ้าร้านอื่นเขาจะมีกาแฟน้ำส้มใช่ป่ะของพี่เป็นกาแฟกัมพูชามันเพราะน้ำส้มมันก็เปรี้ยว ไอ้นี่เหมือนกันอะไรเงี้ย เนี่ยลองใส่ไปนิดนึงดิ แล้วลองกินกับ กัมพูชาดู
กูทดลองอีกแล้ว
เอ้ย
ใส่ลองไง
ใส่เลยเอออ่ะนี่ตามด้วยนี่
มันจะมีความ แต่เนี่ยกาแฟตัวนี้มันมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
เปรี้ยวอยู่แล้ว
มันก็จะเข้ากันได้
แต่มันก็จะมี
พี่สนใจสั่งเมล็ดกาแฟไหม
เฮ้ย เริ่มขายของเป็น
เฮ้ยขายของเว้ยขายของเว้ย
อยู่กับพวกไอ้บอสไอ้เบียร์มาก
ได้เชียร์มาเยอะพี่
ลองกินดู แต่ว่าในตัวกัมพูชามันน้อยแบบนี้ โดนกลืนไป
เข้ากันได้ perfect
มึง perfect ตลอดเลยมึงอะ
perfect ลั่น
perfect นี่เดี๋ยวขายเมล็ดกาแฟอีกพวกนี้
สั่งได้นะครับ
ก็อย่าลืมครับถ้าชอบเมล็ดกาแฟของน้องๆก็เข้าไปสั่งที่ไหนถ้าเขาอยากจะสั่งอะสมมติ
ติดต่อทาง Facebook
เฟซบุ๊กส่วนตัวพี่ละ
ชื่อว่า Facebook ว่า
วัฒนกุลวันอาลีครับ วัฒนกุลวันอาลีเฟซส่วนตัว
ก็เข้าไปสั่งจริงๆมันก็จะมีหลาย process หลายเมล็ด
ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเพราะว่าตอนนี้เราทดลองมาจนเหลือ3 กิโลสุดท้ายแล้วก็กะว่าเร็วๆนี้จะ ลองโพสต์ขายเพื่อให้คนได้ดื่มประสบการณ์กาแฟอาราบิก้าของใต้อะไรเงี้ย
แล้วมีตัวประจำของร้านของที่วันใช้ไหม
ยังไม่มีพี่
อันนี้ตอนนี้กำลังหาอยู่ test อยู่ว่าอันไหนดีที่สุด
ครับ ครับ
อ๋อโอเคแต่ถ้าอยากไปพูดคุยกับเขาก็ลองไปถามเขาได้อะไรอย่างนี้
ครับผม
โอเคครับก็วันนี้เจมส์500ออร์แกนิกฟาร์มสไตล์ครับน้องๆชาวเบตงครับผมก็ลาไปเท่านี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปเบตงมั่งไปกินพวก
เบตงครับ สายไม้ครับ
ปลานิลสายน้ำไหลไก่เบตงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองไป
มีไหมไม่มีไม่มีไม่มีพี่
มี
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ